สรุปว่า เอ็น เค ไม่ไม่หนูจะไปหาพี่โน้ตที่มานีสน่าจะวันที่สองวันที่สามนี่แหละวันสองวันสองสามวันนี่แหละนะคะแต่หนูไปหาพี่โน้ตเอง ให้ผู้ใหญ่มาหาเราไม่ได้เราต้องไปหาผู้ใหญ่ เราต้องไปหาผู้ใหญ่ แล้วหนูไปหาพี่โน้ตเอง อ่าที่นี่ละค่ะที่ที่ที่ TikTok เลยค่ะที่ TikTok ได้เลยนะคะพี่หรือว่าตรงนั้นก็ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะพี่สุธิดานะคะ ฝากน้องบิ๊กด้วยค่ะจะช่วยพี่แก้วขายของค่ะเอ้ยน่ารักเนาะ พี่โน้ตช่วยหนูขายของน่ารักพี่พี่ เอฟ ซี ก็ช่วยหนูขายของและซื้อของหนูอีกก็น่ารักนะคะ นะคะน่ารักนะคะเดี๋ยวไปบอกบอสทุกคนสลับกล้องเหรอคะทุกคนสลับกล้องเหรอ สลับกล้องคุยเหรอ วันไหนจะได้เจอกับบอสบิ๊กงับน่าจะวันที่สองไหมคะไปทำบุญนี่แหละนะคะก็น่าจะได้เจอกันอยู่แบบสวยไปหมดกิริยาท่าทางและคำพูดสบายตามากอุ้ยพี่อ้อมขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ยาสีฟันบอสบิ๊กมาถึงบ้านแล้วค่ะจวดมากนะคะดีใจน้องลูกแก้วได้จากคนดีๆอย่างบอสบิ๊กกับบอสโนต ซื้อทุกอย่างที่บอสขาย <laughs> จนจนพี่ เอฟ ซี แบบว่าซื้อของหนูจนหนูบอกว่าอย่าซื้อเยอะนะค่อยๆซื้อนะค่อยๆซื้อเด้อ อย่าเพิ่งซื้อเยอะ นะคะ อยากให้มี feel ไลฟ์สามคนคงบันเทิงน่าดู จริงเหรอ สามคน <laughs> แม่ด่าทุกวันพัสดุถึงบ้านพี่ระดาพี่ระดาใจเย็นๆนะ แม่ขาดไม่ได้เลยนะปุกเขียวเนี่ยเวลาที่แบบมันคิดไม่ออกมันก็จะได้มีอะไรที่แบบมันอยู่มือไงมันเหมือนแบบว่าแบบเราแบบ ยุกยิกอะนะคะ <laughs> ไปไหนอ่ะบอสค่ะมาชวนตื่นแล้วหรอคะคุณแอร์คุณแอร์ที่เย็นๆอ่ะคุณแอร์เมื่อคุณเมื่อเมื่อคืนคุณแอร์ไปดื่มไป drink มา เมื่อคืนคุณผู้บริหารของโซเอคุณแอร์นะคะ ไปดื่มไป drink มา <laughs> ถ้าเธอถ้าเธอตื่นแล้วฉันก็ชวนเธอมาแล้วค่ะ ตื่นแล้วค่ะ เมาส์บอเมาส์บอ น่ารักจนอดติดตามไม่ได้ค่ะคุณลูกแก้วฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะเป็นแฟนคลับแล้วก็ดีใจที่น้องน้องบิ๊กทำให้รู้จัก cushion โซเอดีเวอร์ขอบคุณมากเลยค่ะพี่บีทาโร่นะคะขอบคุณนะคะดีใจที่ทุกคนได้รู้จักหนูแล้วก็หนูดีใจที่ได้รู้จักทุกคนแล้วก็ดีใจที่ได้ใช้ product หนูด้วยนะคะ โซเอโซใจนะคะวันที่สองเป็นงานทำบุญค่ะไม่ใช่สิรับ สมทบทุนนะคะช่วยเหลือ พี่น้องชาวภาคเหนือที่ ที่ น้ำท่วมประมาณนี้ค่ะ เพิ่งเข้ามาค่ะบอสนนท์บอกว่ามาไลฟ์ด้วยวันไหนคะ ไม่ได้ไปไลฟ์อ่ะก็ไปหาพี่โน้ตนั่นแหละก็เดี๋ยวจะไลฟ์ด้วยแป๊บหนึ่งประมาณนี้อาจจะไลฟ์แบบว่ากับพี่โน้ตนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบจิตจะเด้แบบก็ไปไลฟ์แบบกับพี่โน้ตประมาณนั้น นะคะแต่ว่าของหนูก็ดูก่อน <laughs> หนูก็ไม่กล้าเข้าไลฟ์อ่ะทุกคน <laughs> หนูก็กลัวแบบว่าหนูโดนแซวอ่ะ <laughs> นั่นแหละก็เลยแบบแต่ว่าจะไปหาพี่โน้ตอยู่พี่โน้ตอาจจะตั้งกล้องอยู่แล้วแต่หนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่สู้ถ้าเกิดอยู่กันสามคนอ่ะ หนูตามไม่ทันอ่ะหนูหนูน่าจะอยู่แบบคนอื่นถึงกรุงเทพแล้วหนูเพิ่งถึงบ้านไผ่อ่ะ อืม นั่นแหละจวนเลยค่ะบอลโน้ตอยากจะไปไลฟ์ขายของช่วยโซเอค่ะโอ้ย <laughs> น่ารักจวนเลยค่ะ แหมพี่ธนาธรก็เนาะนะคะ ต้องไปกับพี่นะบอสบิ๊กว่าถ้าไลฟ์สามคนมัน บอสบิ๊กว่าถ้าไลฟ์สามคนมันไม่ได้มันจะโป๊ะคืออะไรคือเขาคืออยู่ด้วยกันหมดเหรอคะหรือว่ายังไง คือบอสบิ๊กกับบอสโน้ตอยู่ด้วยกันเหรอคะหรือแบบไหนอ่ะน่ารักมากครับพี่ลูกแก้วขอบคุณมากครับ ถือว่าถือว่าพวกหนูก็ทำให้พี่ๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนได้ happy ได้มีความสุขเนาะหนูก็ happy ทุกคนก็ happy ก็พอ <laughs> นะคะถ้าจ้างไลน์หนึ่งขอใช่ใช่อุ้ยอ่านไม่ได้เดี๋ยวโดนเตือนน่ารักมากกดติดตามแล้วค่ะขอบคุณครับ อ๋อเอาเรารู้ได้ยังไงว่าสามคนเดี๋ยวมันจะโป๊ะเรารู้ได้ยังไงอ่ะ เรารู้ได้ยังไงอ่ะ สรุปว่าวันนี้ที่เปิดไลฟ์ขึ้นมานั่นก็คือคุยเรื่อง บี เอ็น เค บี เอ็น เค บี เอ็น เค ไม่มีแฟนครับ อายุสามสิบค่ะพี่เอ็มยิ้มมีพิรุธ รู้จักน้องลูกแก้วพอบอบีขอบคุณนะคะแวะมาเคาะใจขอบคุณมากค่ะบอลโนตเป็นสื่อกลางโอ้ย จะกลับแล้วนะ จะกลับแล้วนะอยู่นานแล้วจะกลับแล้ว ต้องไปรับลูกแล้วซื้อค่ะทุกคนซื้อค่ะพี่มด <laughs> ตอนนี้ลูกแก้วสดไปโอ้โหหนูมานั่งอยู่คนเดียวพี่พี่ธนาธรคิดดูหนูมานั่งอยู่คนเดียวหนูมานั่งอยู่ทำงานหนูมานั่งรอลูกคนอยู่คนเดียวอ่ะ ถ้ามีมีแฟนมีก็คงต้องมาได้ไปมาแสดงว่าแฟนไม่มีหนูมานั่งคนเดียวนะคะไม่มีไม่มีใครนั่งด้วยนะคะ ไม่มีใครนั่งด้วยนะจ๊ะ อืม ที่เป็น เอฟ ซี บอสบิ๊กกดติดตามลูกแก้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เออ โอ้ยโอ้ยเนี่ยเนี่ยคุ้นคุ้น มันก็โอ้ยทุกคนไหมล่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่โนตมีแฟนเป็น คุณหมอ รถไข่อ่ะ เป็นคุณหมอกรวินค่ะ เคยรู้จักเคยเคยเคยอ่าเจอคุณหมอหลายรอบอยู่ได้สวัสดีน้องตัวโน้ตสวัสดีครับ นะคะ ก็เคยเจอพี่ พี่อ่าพี่กรวินอยู่นะคะ ประมาณนั้น น้องตัวโน้ตพันธมิตรสุดจึ้งของโซเออีกหนึ่งท่านก็เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณนะคะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วแบบไปดู ตอนนี้พี่โน้ตเขาไอ้บอสโน้ตเขาลง ลงอ่าไลฟ์ยังคะหมอโอ๊คใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ก็เจอกันก็เจอกันเพราะว่าเอ่อกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นคุณหมอก็ทำคลินิกก็รู้จักกันประมาณเนี้ย ก็เลยแบบว่า โลกกลมกลมแบบกลมๆหนูบอกเลยนะคะกลมกลม อืม อืม สวยจังน้องลูกแก้วขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวแก้วก็จะได้ลงไลฟ์แล้วนะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวหนูจะได้แบบไปรับน้องสกายแล้วหนูก็จะได้กลับบ้านแล้วลงแล้วค่ะบอลนดลงไลฟ์หนูก็จะลงแล้วเหมือนกันเพราะว่าหนูไลฟ์แบบว่าเมากับพี่ๆนานมากเลย นะคะอย่าลืม cushion โซเอโซใจนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะที่พันธมิตรหรือว่าสั่งได้ที่หนูเลยก็สามารถสั่งได้นะคะ สวยบอสบอสค่ะว่าไงพี่ระดาสวยหาเงินเก่งเจอกันที่สองนะคะบอสเจอเลยค่ะเจนเจอกันนะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมนะทุกคนเมลอนจะตัดหกกันยาอุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ระดาขอให้ปังๆ ไม่ต้องส่งให้หนูนะหนูขอซื้อนะ